ไว้
เป้
เอาเป้เอาพี่เพลงก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ๋อไม่เอา แม่เอาไง
อ๋อ อะไรนะ
เอาเหรอ
เอาค่ะ
เป่าเป้เป่าเป้จะใส่ชุดโยเกิร์ตไหมคะ เอานะ เดี๋ยวป้าถอดชุดโยเกิร์ตแล้วใส่ให้เป่าเป้โอเคไหม เอาหรือไม่เอา เอาไม่เอาค่ะดีแล้วนะคะ
พี่จองข้าวมันไก่หรือข้าวเปล่าคะ
ก็อยากลูบกับเขาก็เล่นกับเขาสิเบาๆ จับเบาๆ
หืม
ไหนหูเขา อะ
เอา
อะไรทำไมต้องร้องไหนหูเขาไหนหูเขา
เขาเรียกให้มาจับเขาเรียกให้จับ
เขาเรียกให้มาจับเขาเรียกหนูเขาเวลาเขาเห่านี่เขาบอกจับ
ฮะ ข้าวมันไก่เอาข้าวเปล่า
จับฉันสิ
ใช่เขาเรียกแบบนั้น
แต่ อะไร
เขาไม่
ไก่ทอด
ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ทำไมอ่ะทำไมอ่ะลูกไม่ต้องกลัวเล่นกับเขาได้
จับ
เออ จับเขาเบาๆขอมือบอกเขาขอมือหน่อย
จะดูสิ
ถ้าเกิดไม่มี
ไฮ
เบอร์
หนูไม่ให้
ไฟ
ที่เขาใส่สูง
ขอมือ
เห็นไหมเห็นไหมเป่าเป้ทำเขาเบาๆเขาก็ชอบ
พี่เบอร์ที่เขาใส่สูงไว้สุดเยอะเลยอ่ะ